รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ เบ้กับคุณพ่อและทีมงานได้เดินทางมาสำรวจหมู่เกาะสวาลบาร์ดของประเทศนอร์เวย์ ซึ่งอยู่ในบริเวณขั้วโลกเหนือ เราก็เดินทางมาที่นี่เป็นวันที่ แปด แล้วนะคะ เมื่อตอนที่แล้วเราได้ลงเรือยางไปสำรวจอ่าวดอกไม้หรือว่าอ่าวฟอร่าบุกต้านะคะ แล้วก็เราได้พบหมีโพล่าเนี่ยตัวที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้ ส่วนตอนบ่ายเนี่ยเราได้ไปยังหน้าผานก ซึ่งจะพบอะไรบ้างนั้นต้องขอให้คุณพ่อเป็นช่วยเล่าให้ฟังค่ะ
ระหว่างที่เราเดินทางไปหน้าผานก เรือเควสซึ่งเป็นบ้านลอยน้ำของเรามาแปดวัน ก็ได้แล่นเข้าไปในช่องแคบแห่งหนึ่ง ผ่านธารน้ำแข็ง หลายแห่งทั้งสองฝั่งของช่องแคบ ในที่สุด เรือก็ไปจอด ในอ่าวใกล้กับหน้าผานก ซึ่ง มีนกนางนวลสองชนิด มาทำรังอยู่ที่นั่น ก็ได้แก่นกนางนวลกอคอสเกิลและ นกทะเลบรานิชเกลเมด รวมกันนับเป็นจำนวนหมื่นๆตัวอยู่ที่หน้าผาดังกล่าวครับ
ค่ะเป้ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นนกจำนวนมากมายขนาดนี้ใกล้ๆมาก่อนเลยค่ะ ยิ่งเฉพาะอาดัมเนี่ยเขาบอกเป้ว่าวันนี้เราโชคดีมาก เพราะปกติเนี่ยจะไม่เห็นภาพขนาดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาช้าไปสัปดาห์หนึ่งหรือว่ามาเร็วไปสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่เห็นภาพแบบวันนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะพบเหตุการณ์อะไรบ้างคะที่หน้าผานกนี้
พ่อก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่านกนางนวลเทาหรือ Glaucous Gull เนี่ย เป็นนกนางนวลที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของโลกนะ รองจาก นกนางนวลหลังใหญ่ดำ และนกนางนวลเทาเนี่ย มันมีขนาด ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร และมี wingspan คือปีกสองข้างเนี่ยเมื่อกางเต็มที่วัดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตรนะ แล้วก็ มีขนาดใหญ่กว่านก Blanding's Guillemot ซึ่งมีจำนวนเป็นหมื่นตัวและทำรังอยู่ใกล้กันเนี่ยเกือบหนึ่งเท่าตัว
ค่ะ
Rävli, rävbyn, rävbyar har flera ingångar, flera utgångar. They can have, um, they have a den. They have a, uh, but further down south, there will be more. But they will keep on feeding their chicks. Vulkaniska klippor här.
ท่านผู้ชมครับ ผมอยากแนะนำให้รู้จักกับคุณอาดาม ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมสำรวจ ของเรา คุณอาดามนี่เคยไปอยู่เมืองไทย สองปี เขาเป็นครูฝึกดำน้ำ
Härligt. ผมเป็นมนุษย์กบ
<laughs> มนุษย์จบเฮ้ยพูดไทยได้ แล้วยังรู้ยังจำภาษาไทยได้นิดหน่อยนะนับภาษาไทยได้นะ
นิดหน่อย
ก็ดีเขาเขาเป็นหัวหน้า ของที่นี่เขาเรียกเป็น expedition team คือทีมสำรวจ แล้วก็มีลูกทีมห้าคน นะซึ่งพาพวกเราเนี่ย ไปชมตามเกาะต่างๆ เขาเป็นชาว สวีดิชนะชาวสวีเดน นกทะเล Blanding's Guillemot เป็นนกมีถิ่นอาศัยอยู่ในบริเวณขั้วโลกเหนือ และมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ มีขนาด สี่สิบถึงสี่สิบแปด เซนติเมตร และวิงสแปนวัดได้ หกสิบสี่ถึงแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร มีจำนวนเป็นหมื่นๆตัว จะมาทำรังวางไข่ให้กำเนิดลูกนกที่หน้าผานกแห่งนี้เป็นประจำทุกปี จึงทำให้นกนางนวลเทานับหมื่นตัว ก็มาทำรังอยู่ที่หน้าผาแห่งนี้เพื่อล่าไข่นกและลูกนกของ Brandt's Guillemot กินเป็นอาหาร ขณะนี้ผมกับทีมงานมานั่งอยู่ในเรือยางลำมาชมหน้าผานกนะ Bird Cliff ซึ่งมีนก Black Guillemot เนี่ย เป็นพันๆตัวอยู่ที่หน้าผาที่นี่ แล้วก็มีลูกนกนะซึ่งเกิดใหม่ประมาณ สาม สัปดาห์เนี่ย ก็จะบินครั้งแรกเลย แล้วก็โดดลงมาจากหน้าผาลงมาในน้ำ เมื่อถึงน้ำเนี่ยก็รอด แล้วก็ตัวแม่นี่โดดลงมาด้วยนะ เราเห็นเป็นหลายคู่เลยเรียกว่าเป็นเป็นพันคู่ที่นี่ ซึ่งเราก็ถ่ายทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอได้
Waiting to be fed. Taking closer to the ones lower down here.
เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้มาสัมผัส นกเป็นพันๆตัวมากขนาดนี้ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น ระหว่างที่นั่งดูเนี่ยนะฮะสังเกตพวกเราเนี่ยใส่หมวกใส่ฮู้ดเนี่ยไม่ใช่ป้องกันความหนาวอย่างเดียวนะฮะป้องกันขี้นกด้วย <laughs> เพราะว่าตามเสื้อเรานี่ก็มีขี้นกหล่นมามั่งต่างๆ เพราะนี่อยู่กันเต็มไปหมดเลย นี่พวกเรานั่งเรืออยู่ที่นี่ครับประมาณเกือบสองชั่วโมงนะเรียกว่าลืมความหนาวเลยเพราะความตื่นตาตื่นใจที่เห็นนกพวกนี้นี่ทำรังอยู่ แล้วยิ่งเราก็ตื่นเต้นเอาใจช่วยลูกนกสามอาทิตย์เท่านั้นนะฮะที่โดดลงมาจากหน้าผาเพื่อลงสู่น้ำนี่ แล้วก็ว่ายไปกับแม่ออกสู่ทะเลเพื่อหากิน นี่คือธรรมชาติของนก Black Guillemot ที่นี่
April. They will return eventually in April next year.
มากันทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนนะ
Seal.
ก็อยู่ในเรือ
Stop.
ยางเนี่ยห้าลำด้วยกัน
Yeah. Seal hiding. Frogman.
ก็แล่นกันตาม แล้วนอกจาก
Like frog, frogman.
นอกจากนกนะฮะ เราได้พบ
Frogman. No?
Arctic Fox
So soldier.
หมาจิ้งจอกอาร์กติก
Yeah, Navy SEAL.
เจอทั้งหมด สามตัวด้วยกัน
Yeah, I, yeah. I was a
ซึ่ง
diver in uh,
ได้ มา มาขโมย
in uh, the military as well.
ไข่นกมั่งตัวนกมั่งกิน แล้วก็ถ่ายทั้งวิดีโอทั้งภาพไปได้
Där kommer den! Så när den landar där.
ก่อนที่เราจะ มา
Nej, det är alg.
เจอนกเนี่ยระหว่างที่เจอนกเนี่ยนะครับ
Alg. It's algae.
เราก็เจอหมาจิ้งจอก Arctic Fox เนี่ยสามตัวด้วยกัน
Yeah. No algae.
มันมีอยู่
Very, very good. It's not guano at all.
ชนิดเดียวกันเนี่ยนะ ฮะ แต่สองตัวเนี่ย
Det är alltså alger som växer i snön.
สีขาวกับเทา ส่วนอีกตัวเนี่ยออกสีน้ำตาล
Hur känns det i knät, Åke?
มันก็เป็นธรรมชาติของ หมาจิ้งจอกที่นี่
Skräp.
เหมือนกับเสือดาวกับเสือดำของเรานะครับ
Har du fått smärtstillande till ikväll så du kan sova?
ลักษณะเดียวกัน
ดังนั้นในช่วงนี้จะเห็นว่าบนท้องฟ้าเหนือหน้าผานก จะมีนกจำนวนหมื่นๆตัวบินขึ้นลงไปมาตลอดเวลา ได้แก่นกนางนวลเทา พยายามขโมยไข่และลูกนกของบลานิสเกลมัต ซึ่งได้รวมตัวกันบินต่อสู้ขับไล่นกนางนวลเทาเพื่อปกป้องไข่และลูกนกของตนอย่างเต็มที่เป็นธรรมชาติของนกบลานิสเกลมัต ซึ่งจะทำรังวางไข่บนหลืบหรือชะง่อนหินแคบๆของหน้าผาเพื่อป้องกันสัตว์นักล่าเช่นหมีโพล่าและหมาจิ้งจอกมาล่าไข่และลูกนก เมื่อลูกนกได้ฟักเป็นตัวแล้ว หลังจากนั้น สิบแปดถึงยี่สิบห้า วัน ก็จะกระโดดจากหน้าผาลงไปในทะเล โดยมีพ่อนกหรือแม่นกกระโดดตามลงไปดูแลด้วย ลูกนกหลายตัวได้จมน้ำตาย หรือกระแทกกับหน้าผาหรือโขดหินใต้หน้าผาตายไป ส่วนตัวที่รอดก็จะใช้ชีวิตลอยคอว่ายน้ำอยู่ในทะเลกับพ่อแม่เป็นเวลา แปด สัปดาห์ เพื่อฝึกบินและฝึกหาอาหารก่อนที่จะบินตามพ่อแม่อพยพหนีหนาวลงไปทางใต้
Doesn't have to feed it really. I'm sure it will feed it, but the chicken died and
เป้รู้สึกสงสารทั้งลูกนกที่ต้องตายไปแล้วก็แม่นกนะคะที่ต้องเห็นลูกตัวเองตายแต่ก็เข้าใจว่านั่นคือธรรมชาติของนกชนิดนี้แต่ก็ดีใจกับลูกนกที่รอดชีวิตแล้วก็แม่นกที่ส่งเสียงร้องอย่างดีใจแล้วก็อ้าปากแล้วก็กระพือปีกด้วยค่ะ
มันเป็นธรรมดานะของโซ่อาหาร ของที่นั่นเพื่อควบคุม จำนวนนกเนี่ยไม่ให้มากเกินไปจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาของระบบนิเวศก็นอกจากไอ้นก Glaucous gull และนก Blanding's guillemot แล้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบโซ่อาหารของขั้วโลกเหนือเนี่ยนี่ลูกยังจำได้ไหมว่ามันมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบโซ่อาหารที่นั่นเหมือนกัน
จำได้ค่ะหมาจิ้งจอกขั้วโลกเหนือหรือว่า Arctic Fox ซึ่งคอยมากินนกสองชนิดนี้ที่ตกจากรังหรือว่าตายจากการต่อสู้แล้วก็ตกลงมาที่พื้นค่ะ
ใช่แล้วหมาจิ้งจอกเนี่ยก็จะไปกินจนอิ่มนะ แล้วก็จะคาบเศษนกที่เหลือเนี่ยเอาไปเก็บสะสมไว้
ตายจากการต่อสู้แล้วก็ตกลงมาที่พื้นค่ะ
ใช่แล้วหมาจิ้งจอกเนี่ยก็จะไปกินจนอิ่มนะ แล้วก็จะคาบ เศษนกที่เหลือเนี่ยเอาไปเก็บสะสมไว้กินตอนหน้าหนาวซึ่งอีกเดือนเดียวก็จะมาถึงเพราะว่าหน้าหนาวที่เนี่ยจะหาอาหารยากลำบากมาก
ไปเห็นหมาจิ้งจอกทั้งหมดเนี่ยสองตัวตัวหนึ่งเนี่ยสีขาวแล้วก็แซมด้วยขนสีเทาส่วนอีกตัวเนี่ยเป็นขนสีน้ำตาลนะคะ
ก็เป็นหมาจิ้งจอกขั้วโลกเหนือทั้งสองชนิดนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวแซมด้วยสีเทา แต่ก็มีจำนวนร้อยละสิบ ซึ่งในหน้าร้อนเนี่ยขนจะเป็นสีน้ำตาล แต่พอหน้าหนาวเนี่ยขนก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ก็ถึงเรียกว่า Blue Arctic Fox แต่ก็เป็นหมาจิ้งจอกสายพันธุ์เดียวกัน
เราโชคดีนะคะที่ได้เห็นทั้งสองชนิด ตอนที่เป้เห็นตัวสีน้ำตาลเนี่ยยังไม่รู้เลยค่ะว่าสัตว์อะไร ยังหันไปถามคุณพ่อเลยว่านั่นตัวอะไร
ใช่เราโชคดีนะ เพราะว่าหมาจิ้งจอกสีน้ำเงินเนี่ยพบยากมากเลย ร้อยตัวเนี่ยจะพบสิบตัวเท่านั้น หมาจิ้งจอกขั้วโลกเหนือเป็นหมาป่าขนาดเล็ก มีลำตัวยาว สี่สิบแปดถึงหกสิบแปด เซนติเมตร และหางยาวอีก สามสิบ เมตร ในหน้าหนาวขนจะเป็นสีขาวล้วน และจะมีสีเทาแซมในหน้าร้อน เป็นสัตว์ประจำเขตขั้วโลกเหนือ และมีจำนวนมากจนอยู่ในสภาวะไม่น่าห่วง กินสัตว์ขนาดเล็ก เช่น ลูกแมวน้ำ นกทะเล นกเป็ดน้ำ กระต่าย สัตว์ฟันแทะ และปลาเป็นอาหาร และยังกินซากสัตว์ที่ถูกล่าโดยหมีโพล่าและหมาป่าอีกด้วย
Turn it so that around. Och bruna. What, what is that? Lätt bakade.
นอกจากนกนางนวลเทาและนกบลันดิสเกอร์ลิมอตแล้ว ที่หน้าผานก ผมกับทีมงานยังได้พบห่านชนิดหนึ่ง ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ คือห่าน Barnacle Goose เป็นห่านขนาดกลาง ลำตัวยาว ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร และ wingspan วัดได้ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร พบลอยตัวอยู่ในทะเลใต้หน้าผานก พบเพียงตัวเดียวเท่านั้น แต่ก็ได้เคยพบมาแล้วครั้งหนึ่งที่บริเวณฮอนซุนในวันที่สองของการเดินทาง
That goose. It doesn't behave normally. It doesn't behave normally.
ขบวนเรือยางนำผู้โดยสารจากเรือเควสต์แล่นเลยหน้าผานก ไปจนถึงบริเวณที่หิมะละลายจากยอดเขาเป็นน้ำตกไหลลงทะเล กลายเป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ท่านผู้ชมครับ การทำงานบนเรือในท่ามกลางสภาพอากาศ ที่หนาวบางวันก็หมอกลงจัดนะบางวันก็อากาศดีเนี่ยทำให้การถ่ายทำเนี่ยลำบากพอสมควรครับ โดยเฉพาะยิ่งช่างภาพวิดีโอเพราะว่าถ่ายบนเรือเนี่ยมันไม่ง่ายนักไม่เหมือนภาพนิ่งและนอกจากนั้นวันละสองครั้งครับเราลงเรือยางเรือดิงกี้หรือเรือโซเดียกเนี่ย เพื่อขึ้นไปบนเกาะ ระหว่างอยู่บนเรือบางแห่งเราก็ไม่ขึ้นนะต้องถ่ายบนเรือและบางแห่งเนี่ยคลื่นแรงกว่านี่มากบางทีคลื่นหนึ่งเมตรเมตรกว่าต้องทำงานบนเรือ ท่านลองนึกภาพดูครับว่าช่างภาพวิดีโอนี่ไม่เมาเรือก็เก่งแล้วครับและยังต้องมองผ่าน viewfinder เนี่ยเพื่อจะได้ภาพดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชม เพราะฉะนั้นการถ่ายทำที่นี่ก็ลำบากพอสมควรแต่เราก็มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นการถ่ายทำก็ เป็นไปด้วยดีครับเราก็หวังว่าได้ภาพดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ก็ติดตามชมมากับเราได้ครับ อุ้ยแต่หนาวมากครับยืนนานๆนี่ไม่ไหวแล้วต้องขอใส่ฮู้ดหน่อย หลังจากใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าที่หน้าผานก คณะสำรวจก็นำพวกเรากลับไปขึ้นเรือเควสเพื่อเดินทางต่อไปยังจุดหมายหน้า
เรือเควสได้สิ้นสุดการเดินทางในวันที่ แปด ที่มาสำรวจบริเวณหมู่เกาะสวาลบาร์ดที่ขั้วโลกเหนือ แต่ว่าการเดินทางยังไม่สิ้นสุดนะครับ ผมกับเป้กับทีมงานก็ยังอยู่บนเรือเควสเดินทางต่อไปยังจุดหมายหน้า แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้ว ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันนานา